วันนี้ก็เป็นวันศาสตร์ คือทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว นะ วัน แรม สิบห้าค่ำอย่างเงี้ย นั้นบุญนี้เป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าต้องอาศัยบุญ กุศลนั้น ซึ่งก็เป็นที่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล สมัยก่อนพุทธกาลโน้นน่ะ พระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธเจ้าเราพระองค์หนึ่ง นั่นก็มีเปรต เปรตนี้ก็ต้องการได้บุญก็ยังไม่ได้รับบุญเลย ยังไม่ได้ คือยังไม่มีญาติทำบุญให้ นะพระพุทธเจ้าบอกต้องไปรอพระพุทธเจ้าพระองค์หน้า นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดมจะบังเกิดขึ้นในโลก นะก็จะมีญาติ ของเปรตนี่คือพระเจ้าพิมพิสาร ทำบุญอุทิศแล้วตอนนั้นจะได้รับบุญ เพราะฉะนั้นเปรตนี่ก็มีทุกข์มาหนึ่งพุทธันดร ก็มากนานมากทรมาน เป็นความทรมานทางด้านจิตใจ ก็ได้รูปกายที่มนุษย์เรามองไม่เห็นนะ ก็เรียกว่าอธิสมณกายคือกายที่ตาเรามองไม่เห็น เป็นกายที่ มันละเอียด ที่ตาคนมองไม่เห็น แต่ในความละเอียดนั้นก็เป็นกายที่หยาบคือเป็นกายของ พวกเปรตพวกสัตว์นรกอะไรอย่างนี้ ก็มีแต่ความทุกข์ทรมานมาอย่างนั้นนะทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นน่ะ บางทีเขาบอกว่าถือ ชามข้าวถืออาหารอยู่ก็กินไม่ได้มันไม่สุกสักทีอะไรอย่างนี้ ก็คือมันเป็นความรู้สึก อยู่ในจิตใจ ที่ว่ามันของมันยังไม่สุกกินไม่ได้ นั่นก็แก้ไขอารมณ์ไม่ได้แต่เลยทุกข์ทรมานหิวก็หิวอย่างนั้น คราวนี้มาสมัยพระพุทธเจ้าของเราพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแล้ว ยังไม่ได้อุทิศให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วสมัยก่อนก่อนนู้น ตกกลางคืนเนี่ย เปรตก็ทนไม่ไหวก็ส่งเสียงร้องก้องพระนครไปหมดเลย ร้องสนั่นหวั่นไหว พระเจ้าพิมพิสารก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดกับ ราชสมบัติเราหรือเปล่า จึงเข้าไปกราบ ทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพระพุทธเจ้าก็บอกว่านี่ ไม่มีอะไรที่จะเกิดเพศภัยต่อราชสมบัติ นะ ของ พระราชา แต่ว่าเหตุเกิดเพราะว่า มีเสียงร้องของ เปรตนี้แหละที่มีความทุกข์ทรมาน มาหนึ่งพุทธันดร เมื่อ พระองค์ทำบุญแล้วไม่ได้อุทิศให้ จึงส่งเสียงร้องขึ้นมา อันนี้พระเจ้าพิมพิสารก็ได้ถวายผ้า ขาวต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายภัตตาหารทำบุญ แล้วก็อุทิศโดยตรงให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ญาติที่เป็นเปรตเนี่ยล่วงลับไปแล้วก็ได้รับบุญก็เปลี่ยน กายจากที่มันหยาบก็เป็นกายละเอียดมีผ้า นุ่งอย่างดีนะก็ไปเป็นเทวดา นี่เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติได้เลยเพราะบุญกุศลนั่นเอง นั่นก็เป็นว่าญาติที่เราล่วงลับไปแล้วบางทีเราทำบุญให้ เขาก็จะมีความสุข แต่เขาบอกว่าต้องเป็น จิตวิญญาณที่พร้อมที่จะรับเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าปรทัตตูปชีวีเปรตเนี่ย จะเป็นเปรตชนิดหนึ่งที่รับส่วนบุญได้แล้ว ถ้าจิตตกลงไปในความทุกข์มากๆอันนั้นคงจะห้ามเยี่ยมห้ามประกันอันนั้นรับไม่ได้ ต้องไปชดใช้กรรมก่อน จนกรรมเบาบางแล้วเนี่ยถึงจะมารับบุญกุศลได้ อันนี้มาดูว่าถ้าเราไปรอตอนนั้นรอคนอื่นทำบุญให้เราเนี่ย มันจะทำหรือเปล่าเขาจะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วถ้าเราไปอยู่ใน ทุกข์ยากลำบากเราก็ไม่ได้รับอีกเราก็ทำของเราซะก่อน นะทำบุญทำสังฆทาน รักษาศีลของเราเอาไว้ซะก่อน บุญนี่ก็จะเป็นที่พึ่งของเราในชาตินี้แหละ และก็ในชาติหน้าด้วย และก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็น่าศึกษาเหมือนกัน ว่าหลวงพ่อชาที่ท่านป่วยหนักแล้วนะใกล้ตาย ท่านก็เอาใบสุทธิมาเผาทิ้งหมด ท่านเป็นโรคมาลาเรียนะน่าจะขึ้นสมองแล้วตอนนั้นนะไม่รู้สึกตัว แล้วท่านก็สลบไป แต่ว่าตอนที่ท่าน ฟื้นขึ้นมาท่านรู้สึกว่าอิ่มมากเลยนะมีความอิ่มรับประทานอาหารนี่แหละ หลวงปู่ท่านน่าจะรู้แล้วล่ะท่านก็จดวันเดือนปีเอาไว้ว่าท่านอิ่มเหมือนมีคนเอาอาหารมาให้ท่าน มาให้ท่านฉัน เมื่อท่านกลับมาที่บ้านแล้วก็ถามโยมแม่ ว่า วันนี้เดือนนี้เนี่ยทำอะไร มีกิจกรรมอะไรเขาบอกว่าตอนนั้นนะคิดว่า นะ ลูกชายที่เป็นพระคือหลวงปู่ชาเนี่ยจากบ้านไปนานหลายปีไม่เคยกลับมาบ้านเลย ยุคสมัยก่อนโทรศัพท์อะไรก็ไม่มีด้วย ไม่มีการติดต่อแล้วก็ทั้งจดหมายมีแต่หลวงพ่อท่านก็ใจเด็ด ท่านไม่ติดต่อทั้งนั้นเลย แม้จะตายจะไม่ให้ใครรู้เลยใจท่านเด็ดเดี่ยวมาก นะไม่ห่วงไม่กังวลกับใครตายก็ให้ตายไปเลย ญาติก็บอกว่าญาติพี่น้องก็เลยทำบุญอุทิศให้ท่านเข้าใจว่าท่านตายไปแล้ว ก็เป็นเวลาที่ท่านกำลังสลบอยู่ด้วย ฟื้นขึ้นมาก็อิ่มใจอิ่มกาย อย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าการทำบุญ อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้ผลจริงๆนะเขาได้รับแล้วก็จะมีความอิ่มใจสุขใจนี่ก็ เป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละ ที่เป็นนามธรรม ผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วหรือยังไม่ได้ล่วงลับสลบไปก็ยังรับได้เหมือนกันอย่างกรณีหลวงปู่ชาท่านเล่าให้ฟังอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็แสดงออกซึ่งความกตัญญู กตเวที ระลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็มาทำบุญให้ท่าน ถ้าท่านอยู่ในภพที่สูงขึ้นไปเป็นเทวดาท่านรับรู้ ท่านมีวิมานทิพย์อาหารเป็นทิพย์ท่านก็ปลื้มใจกับความดีนี่ นะที่เราได้ทำให้ท่าน หรือบางทีผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็สร้างความดีสวดอิติปิโสร้อยแปด วันละหนึ่งร้อยแปดจบสวดทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ใจก็เบิกบานอิ่มใจ นะตายไปแล้วบุญกุศลก็ส่งไปให้ เกิดภพชาติที่ดีทั้งจิตใจ เราทำบุญให้อีกท่านก็อนุโมทนาอีกให้ลูกหลานมีความสุข เบิกบานใจในความดีเพราะความดีคือบุญนี่สำคัญมากทีเดียว ให้พยายามทำไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติภาวนาสมาธิ การทำสมาธิก็จะช่วยให้จิตของเรานั้นมีความสงบ นิ่งขึ้นมาได้ เราก็จะได้ใช้สมาธินี้ควบคุมกายวาจาได้ อย่างดี อยู่ในศีลในความมีเมตตากรุณานั่นเอง เมื่อเรามีเมตตากรุณาในดวงจิตของเราก็มีแต่ คุณภาพที่ดีจิตที่ดีอิ่มอกอิ่มใจมีชีวิตชีวาเพราะมีคุณธรรมความดี เหมือนกับว่าน้ำฝนที่มันตกลงมานี่เนี่ยต้นไม้ที่มันแห้งเหี่ยวเฉาอยู่มันก็สดชื่นขึ้นมานะมีใบหนา ขึ้นมาการทำบุญนี้เนี่ยถ้าเกิดเปรียบมันก็ต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีใบดกหนา เป็นที่พึ่งที่พิงในยามร้อน อากาศร้อนๆเราไปใต้ต้นไม้ก็มีความเย็นขึ้นมาได้ นี่การทำบุญทำทานนั่นก็เหมือนกับ ต้นไม้ ที่มีใบเขียวจะอุ่มจิตใจเราจะเขียวจะอุ่มได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นน่ะจิตที่มีคุณธรรมสูงขึ้นไปก็เป็นจิตที่ มีความเขียวจะอุ่มในจิตใจมีความสดชื่น ในจิตใจเพราะความดี ตัวที่จะทำใจของเราให้มันเหี่ยวแห้งก็คือความโกรธ มันย่อมจะเผา ใจเราแล้วก็ไฟนี้ก็จะเผาร่างกาย เมื่อมันโกรธมากวิตกมากกังวลมากทำงานก็ไม่เคยหยุดมีแต่ความรีบเร่ง นะเขาก็ค้นคว้ามาแล้วว่าก็จะเกิด คาร์บอนไดออกไซด์ในเลือด ในเลือดของเราเมื่อในเลือดคาร์บอนไดออกไซด์นั้นน่ะพวกเซลล์เนี่ย เขาได้รับอาหาร ออกซิเจน เมื่อมีคาร์บอนไดออกไซด์มากเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่ออยู่รอดเขาก็เลยไปใช้ออกซิเจนนี้เป็นอาหาร ใช้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นอาหารของเขาแทนก็เกิดโรคขึ้นมา โรคที่เรียกว่าเซลล์มันเสื่อมไปหรือว่าโรคมะเร็งนั่นเองอะ นั่นก็เกิดขึ้นมาได้อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้น บางทีเนี่ย คนเป็นมะเร็งมะเร็งขั้นสี่นะ หมอก็บอกว่ามีอายุอยู่ได้แค่เดือนเดียว เดือนเดียวเท่านั้นนะ เสร็จแล้วเขาก็จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง นะมีมรดกมากน้อยจัดเตรียมงานศพงานศพอะไรจัดเรียบร้อยหมดทุกอย่างละเตรียมตัวตายใจปลงแล้วว่าตายแน่นอนภายในหนึ่งเดือนนะ ก็เร่งภาวนาปฏิบัติภาวนาทำใจเบิกบาน ผ่องใส เมื่อใจเนี่ยมีคุณภาพมากใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมื่อใจเบิกบานผ่องใสใจมีพลัง มีพลังงาน ธาตุในร่างกายก็เป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำในร่างกายมันก็เปลี่ยนแปลงระบบใหม่เป็นธาตุที่ดีขึ้น เซลล์มะเร็งที่เคยมีอยู่นั้นมันก็เปลี่ยนแปลงไปก็หายไปได้อีกเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นทุกคนหรอกก็เป็นบางคน แต่แม้แม้ว่าถึงจะไม่หายก็ตามแต่ว่ามะเร็งนั้น มันก็กินได้เฉพาะร่างกายแต่มันไม่กินไปถึงจิตใจ นะโรคมันอยู่ที่กายไม่ได้อยู่ที่ใจ แต่ถ้าเราไม่มีภาวนาจิตไม่สงบ มันจะเป็นโรคที่ใจด้วย กายเป็นโรคอะไรใจก็จะเป็นด้วยมันยึดติดกันอย่างนี้เพราะใจมีอุปทานในร่างกาย แต่ถ้าใจของเรานั้นมีกำลังมันแยกออกมา กายก็เป็นส่วนหนึ่งใจก็เป็นส่วนหนึ่ง เราก็มุ่งภาวนาปฏิบัติเตรียมตัวไว้อย่างบุคคลที่เขาบอกนะเขาจะตายแล้วแต่ในที่สุดเขายังอยู่มาได้ถึงห้าปีในปัจจุบันนี้นะก็เรียกว่าเป็นอัศจรรย์เรียกว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม แม้ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจก็ตามแม้ทุกๆเรื่องเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม นี่ธรรมะนี้จะเกิดขึ้นได้ก็พระพุทธเจ้าเป็นคนมาท่านมาพบมาชี้มาแจงมาบอกซึ่งธรรมะนี่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงมาค้นพบทรงมาบรรลุจึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์รู้แล้วก็บอกพวกเราให้เดินตาม ปฏิบัติตามจนใจเราเห็นซึ่งธรรมะ มรุธรรมะก็จะเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือเป็นพระ ถ้ารู้ธรรมถ้าเห็นธรรมแล้วนะก็เป็นพระได้เหมือนกันให้เราสร้างสมเถอะสร้างพระในใจของเราวันละเล็กละน้อยเช่นเราให้ทานก็สร้างพระในใจ รักษาศีลบำเพ็ญภาวนาปฏิบัติก็สร้าง พระในจิตใจของเรานี่แหละแล้วก็ยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรมตามเหตุตามปัจจัย คนเราจะเกิดขึ้นมาจะรวยทุกคนโดยอาศัยอภินิหารอะไรสักอย่างหนึ่งบันดาลให้เรา สำเร็จอย่างนั้นน่ะทุกคนน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องอยู่ที่บุญของคนน่ะ เราต้องทำมาเหมือนกันต้องมีต้นทุนไม่ใช่จะได้ทุกคนเลยเห็นไหมแต่ว่าเราจะไปหวังอย่างนั้นไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกให้เรามีวิริยะมีความเพียรมีสติปัญญา ในการแสวงหาทรัพย์ ให้รู้จักการใช้ทรัพย์อะไรที่มันเป็นอบายมุขเราก็ละเลิกไป อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็บำเพ็ญปฏิบัติให้มีที่พึ่งทางใจของเราให้ อย่างมั่นคงคือมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะขอให้พวกเรานั้นเจริญในธรรมเจริญพร